มาจีบเท่าไหร่ เอาละครับผมมามาพูดคุยกับ
อ่าสวัสดีอาจารย์นะอาจารย์เอ้ยเอ้ย
เอ่อ ชื่ออะไรนะเนี่ย
ผมโรบินฮูดครับเป็นแฟนตายครับผม
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเพชรเพชรอะไรเพชรเท่าเรือไหมเหรอ
ไปตายเลยครับผม
เอาแล้วเปลี่ยนชื่อ
มามาอยู่พ่อเรียมเรียบร้อยครับผม
โอ้เปลี่ยนชื่อใช่อะไร
เอ่ออินแฟร์ตายครับ
อ๋ออีกเพชรไทย
ครับ
โอ้โหโฆษณาด้วย โอ้โหวันนี้แจ้งเกิดเนี่ย
แจ้งเกิด
ใช่ไหม
ครับ
เอาแพ้มากี่ครั้งอะถามตรงเลย
เอ่อสี่ไฟต์ครับสี่ไฟต์หลังสุด
สี่ไฟต์ติดแล้วเหรอโอ้โหไปโอ้โหไปแพ้โอ้โหมันมันก็อย่างว่ามีแพ้มีชนะนะแต่ว่ามันต้องมีวันของเราใช่ไหม
แพ้ครับแพ้ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างหัวใจหัวจิตหัวใจมันกลับมายังเนี่ย
กลับมากลับมา
กลับมาแล้วนะ
เริ่มเริ่มเริ่มกลับมา
โอ้ยท่านผู้ชมแพ้มาตั้งสี่ไฟต์แต่ว่าน้องวันนี้ทำได้ฮะ
ครับผม
วันนี้ทำได้สำเร็จเลยนะ
ครับผม
วันนี้เตะขาน้องด้วยเอาแล้วรู้รู้ไงว่าเอ่อคู่ต่อสู้มันมีจุดอ่อนอ่ะ
ครับ เอ่อกระดูกมวยของของของผมดีกว่าครับผม
เรารู้เลยใช่ไหมเดินเตะขาเลยคิดว่าจะน็อกได้ไหมอะ
คิดว่าจะทำได้ครับผม
อ๋อโอ้โหเตะขาเตะขาเตะขาเคยเคยน็อกใครบ้างอ่ะเตะขาเนี่ย
เอ่อไม่เคยไม่เคยครั้งแรกครับผม
ไม่เคย นี่คือครั้งแรกในชีวิตน็อกเตะขาน็อกแล้วแจ้งเกิดด้วย
ครับผมครับผม ได้เกิดครับผม
เอาละครับผมเอ้าขอโทษนะของพระอะไรเนี่ยอ่ะพระหลวงพ่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรครับผมหลวงปู่ทิมนะนี่ฮะโอ้พระเกจิชื่อดังเลยปีไหนฮะเนี่ย
ปีหนึ่งแปดครับ
ปีหนึ่งแปดด้วยโอ้โหสาธุเป็นบุญตาหลวงออสนะเป็นลุงบุญตาหลวงออสเลยนี่ฮะหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหของลูกพี่นะ
ครับผม
ลูกพี่เป็นไงบ้างเอาลูกพี่วันนี้ วันนี้
ลืมผิดลืมผิด
คิดว่าน้องจะกลับมาแจ้งเกิดได้ไหมเนี่ย
ก็คิดว่าได้ครับ
ได้
มันใส่
ซ้อมมาดีเลยทำเอไอครบด้วย
ไม่ ตั้งใจ
โอ้โหเอาฝากแฟนมาติดตามน้องหน่อยครับ
ฝากติดตามโรบินฮูดอินไฟตายด้วยนะครับ
ไม่ไม่ได้ผิดแต่เราไม่ได้ตั้งใจ
เอาละครับผม โอ้ เป็นบุญตาหลวงออสนะฮะได้เห็นหลวงปู่ทิม พี่เลียม
ครับ
มาอยู่ในอ้อมปีกของพี่เลียมแล้วเอฟเอกรุ๊ปวันนี้เห็นการชกของน้องเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เริ่มจริง ๆ อ่ะเขาเด็กเขามาใหม่ ๆ อ่ะร่างกายเขายังไม่ทันดีก็คือเขาก็ต้องมาเขาเรียกอะไรมาปรับกับกับการที่เข้าในค่ายให้ได้อะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้เขาก็ซ้อมลุ่มๆดอนๆหรือว่า
เออ เอาครับ อ๋อ อืมอืมอืมครับผม ครับ
อาจจะมีรายรายการไม่ต่อเนื่องแต่ตอนนี้น้องเขาก็เอ่อทำดีแล้วก็คืออยู่กับผมอยู่ด้วยความที่เราอ่าอบรมเป็นพ่อลูกกัน
อ๋อ ครับครับผม อืมอืม
เอาความเอาใจให้เขาเขาก็ต้องให้ใจเรา
ครับครับ ครับ
นะครับเขาก็เริ่มดีขึ้นมา
ครับ เขากลับมาแจ้งเกิดได้แล้วเนี่ยโอกาสอนาคตข้างหน้าเนี่ย มั่นใจไหมว่าน้องจะไปอยู่แถวแถวๆหน้าของของของนักมวย
ครับ ครับ ผมก็คิดว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นยอดมวยคนหนึ่งที่ แต่ว่าไม่ถึงขั้นยอดแต่อนาคตอ่ะ
ครับผม
อาจจะไปถึงยอดมวยได้
มาอยู่เอฟเอกรุ๊ปนี่ถือว่าเป็นค่ายมวยที่ล็อกตีเข่าเหนียวแน่นเลยเออน้องเนี่ยน้องเนี่ยอ่าพื้นฐานเนี่ยมวยเข่าได้ไหมครับหรือไง
ครับครับ ผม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 ในในค่ายผมเนี่ย ผมไม่ได้คิดอะไรคือจะเก่งหรือไม่เก่งเราจะขอให้มีระเบียบวินัย และขอให้ซ้อมหนัก
อืม
ให้ใจต่อหัวหน้าค่ายแค่นั้นผมก็ภูมิใจละ
อ๋อ โอโอเคโอเค
ส่วนจะแพ้ชนะ ก็ขอให้มันดูเดือดหรือให้มันแบบไม่ให้ อ่าคนที่ชื่นชอบเราผิดหวังถึงเราจะแพ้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 ด้วยใจเราเราอย่างเงี้ยครับ
ครับครับผม เอาล่ะครับผมเอาติดตามได้เลยนะครับโรบินฮูดหรือว่าเพชรท่าเรือนะครับเอาฝากให้มาติดตามหน่อยเนาะ
เอาวันนี้ฝากเป็นมวยที่ช่วยผมครับวันนี้ผมสู้เต็มที่ครับผม
เอาละครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยครับ